สวัสดีครับวันนี้จะมาดูประวัติการขาย ที่เราได้ทำการขายไปต่างๆนะครับ ให้เรามาที่ประวัติการสินค้าครับ แล้วก็จะดูว่าบิลบิลนี้บิลโต๊ะสิบเจ็ดบิลโต๊ะยี่สิบห้า บิลโต๊ะสามสิบราคายอดหนึ่งร้อยสี่สิบสถานะยังไม่จ่ายคนที่เปิดบิลชื่อณัฐพลนะครับ รายละเอียดในบิลนี้มีใครบ้าง เราเรากดเข้ามาดูนะครับ เราก็จะมีรายละเอียดว่า รายการบิลนี้มีเบียร์ลีโอหนึ่งขวด คนที่รับออเดอร์ชื่อณัฐพลมีวันที่และเวลากำกับนะครับ โค้กหนึ่งกระป๋องยี่สิบบาทรับออเดอร์โดยณัฐพลมีเวลากำกับกะเพราไก่รับออเดอร์โดยณัฐพลมีคอมเมนต์ด้วยครับว่าเอาเผ็ดๆตรงนี้ประวัติตรงนี้ก็จะไป คุมยอด รายรายการที่พนักงานของเราเดินไปรับลูกค้านะครับว่าแต่ละรายการเนี่ยมีพนักงานคนไหนเดินมารับออเดอร์เดินมารับเวลาวันเวลาเท่าไหร่ นะครับ ทุกรายการก็จะบอกรายละเอียดหมด กรณีที่โต๊ะนั้นๆมี รายการออเดอร์เยอะมากๆแล้วก็มีพนักงานเดินเดินไปรับหลายคนนะครับก็จะมาดูรายการตรงนี้ได้นะครับมาคอลัมน์แรกแล้วก็ดูประวัติประวัติตรงนี้ก็จะเป็นจะแนบด้วยนะครับว่าพนักงานคนไหนรับออเดอร์ ส่วนนี้ก็จะเป็นดูย้อนหลังแบบแบบวันแบบช่วงเวลาก็ได้นะครับอย่างเช่นเออเราจะดูรายการทั้งเดือนอย่างเช่นวันที่หนึ่ง ถึงวันที่สิบหกเนี่ย ก็จะค้นหารายงานได้ ส่วนดูแบบวันก็จะเป็นเนี่ยสมมติวันนี้ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนถึง ตอนนี้เนี่ยมีรายการขายอะไรบ้างก็มีรายการอยู่รายการเดียวนะครับถ้าจะปริ้นบิลย้อนหลังก็กดตัวปุ่มสีเขียวนะครับ รายการก็จะออกมาเป็นการปริ้นปริ้นดูบิลย้อนหลังนะครับ ขอบคุณครับ